ครับ สวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้สถานีถ่านพามาชมเตาถ่านเตาหนึ่งนะครับ ที่สถานีถ่านเคยเผาแต่กี้นะครับ มีเตาถ่านเตาหนึ่งที่สถานีถ่านเคยเผามาโดนเติบแล้วครับ เกือบ 3 ปีมาแล้วครับ เลยเอามาให้เบิ่งเนาะครับว่าเพราะหยังวะติ ช่วงแรกๆ สถานีถ่านมีเตาอยู่เตาเดียวเนาะครับ บัดนี้บ่พอ ก็เลยมายืมเตาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกอยู่นะครับว่าเตาเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ได้ใช้ ไปลองใช้เบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับ ทีนี้สถานีถ่านก็เลยขนฟืนมาเผานะครับ ขนฟืนมาเผาแล้ว บัดนี้มันบ่ได้ถ่านปานใดเนาะครับ ก็เลยเป็นคลิปที่สิมาแนะนำมือใหม่หรือว่าผู้ที่มีไม้สิเผาถ่านเนาะครับ ว่าสิไปยืมเตาเพิ่นที่เป็นเตาสภาพเก่านะครับ มีไม้แล้วก็อยากเผา แต่ว่าบ่มีเตานะครับ คือย้ำนะครับว่าเฮายืมเตาเพิ่น ยืมเตาเผานะครับ ประมาณนี้นะครับ บัดนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเตาเขาอยู่สภาพใดนะครับ พอดีหมู่ผมเคยมาเผาแล้ว ไม้มันหายมาครับ เพราะสภาพเตามันเก่าไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ เลยเอามาบอกให้เบิ่งว่า บ่ได้ว่าเตาเพิ่นบ่ดีนะครับ แต่บอกให้ฟังว่า ถ้าเฮาบ่เคยเผาเตาของเพิ่นแล้ว เฮาบ่มีความรู้ว่าเตานี่มันมีอาการอากาศเข้าปล่องใดจั่งใดนะครับ เฮ็ดให้เฮาสูญเสียไม้เสียถ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะว่าคือถ้ามีความรู้หรือเป็นเตาที่เผาประจำเนี่ย มันจะอีกอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำเนาะครับว่า ผู้ที่สิยืมเตาเก่ามาเผาเนี่ย แนะนำเลยว่าเป็นไปได้บ่ต้องเอามาเผานะครับ เพราะว่าของเตาตัวนี้อาการที่มีที่เป็นน่ะ มันเป็นฮูแตก อาจจะเกิดจากฮากไม้หรือเกิดจากดินจอมปลวกครับ ที่สร้างฮูหรือฮูน้ำเซาะ ฮูหนูครับ ประมาณนี้ เพราะว่ายามเฮาเผาไปแล้วตามปกติ ปิดถ่านปิดหยังไปแล้ว ปิดเตาไปแล้ว ยามเปิดออกมาบ่ได้ถ่านที่เฮาต้องการนะครับ เสียหลายก็ได้นะครับ นี่เตาอยู่กลางทุ่งนะครับ นี่ เป็นเตาอยู่กลางทุ่งนาคือกันนะครับ อยู่ไกลบ้านเติบหนึ่งครับ ก็อยู่ยุคนั้นที่ผมเผาก็สิบ่มีพัดลมมีหยังครับ ใช้อันสังกะสีเป็นพัด นั่งพัดนั่งวีเอานะครับ ยามเฮาจุดนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นของเก่าแท้แล้วครับ ประมาณหลายสิบกว่าปีมาแล้วครับ นี่ให้เบิ่งภายในนะครับ ในฮอยโอบความหนาเติบครับ ฮอยซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ ว่าสิเผาแต่ละเทื่อนี่ต้องไปซ่อม ไปเบิ่งฮูที่มันแตกมันฮ้าว ว่ามีหม่องใดฮ้าวหม่องใดแตก แต่ผลสุดท้ายที่เฮาเผาออกมาก็หาอาการบ่เจอนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินที่ ดินแห้ง ดินเก่าเติบแล้วครับ บ่แนะนำนะครับ แล้วก็นี่ล่าสุดนะครับ ของเจ้าของเพิ่นเมื่อปีที่แล้วครับ นี่คือไม้ของเจ้าของเพิ่นปีที่แล้วครับ เพิ่นเผาไปเตาหนึ่งครับ อันนี้คือเหลือ เป็นหยังเพิ่นบ่เผาว่าติครับ เนื่องจากว่าเพิ่นเผาไปแล้วบ่ได้ถ่านเลยครับ เป็นขี้เถ้าหมดครับ เพิ่นก็เลยบ่เผาครับ เพิ่นก็เลยบอกให้ผมมาเบิ่งว่าเอาไปเผาให้แหน่ เพราะว่าเตาของเพิ่นใช้บ่ได้แล้ว เสียแล้ว เผาแล้วก็บ่ได้ฟืนนะครับ บ่ได้ถ่านนะครับ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะครับ ที่เอามาแนะนำมือใหม่เนาะครับ ว่าถ้าเป็นเตาถ่านเก่าๆหลายสิบปีแล้ว เจ้าของเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้แล้ว เฮาสิขอยืมเพิ่นใช้เนาะครับ บ่แนะนำนะครับ ย้านเสียไม้ถิ่มซื่อๆนะครับ ถ้าเป็นเตาถ่านที่เพิ่นเผาประจำ แล้วเฮาไปยืมเพิ่นหรือเพิ่นให้เผาก็โอเค นั่นได้อยู่ครับ บ่ให้เฮาเสียแฮงเสียไม้ไปซื่อๆเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับมื้อนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาถ่าน แนะนำวิธีการเผาถ่านเตาเก่านะครับ ว่าสมควรหรือบ่ควรเผานะครับ แต่เพียงเท่านี้เนาะครับ ครับ เดี๋ยวมีคลิปอิหยังแปลกๆ คลิปหน้าสถานีถ่านสิพามาเบิ่งใหม่เนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ ทีมงานสถานีถ่าน สวัสดีครับ